ส่งงานนะครับ isuzu kb นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
Emang lagi cantik, tik, tik.
การติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับนำรถสวยๆมาให้เราติดตั้งนะครับ
Hei sayangku,
ครับ ตัวนี้
hari ini aku cantik,
ประกอบเสร็จเรียบร้อยแต่ ยังไม่ได้ประกอบครอบคอและชุดสายไฟนะครับ
cantik bagai bidadari,
ยังไม่ได้เก็บงาน
bidadari di hatimu.
แต่ว่าเรามาให้ดูกันก่อนนะครับ
Hei sayangku,
มอเตอร์ยื่นแบบนี้นะครับ
perlakukanlah diriku seperti seorang ratu.
ข้างล่างเป็นแบบนี้ วิธีการทำมีให้ นะครับชุดคิดกึ่งสำเร็จมีให้นะครับ
Ku ingin dimanja kamu.
เดี๋ยวขอนายแบบหมุนให้ดูหน่อยครับ ไม่ต้องติดเครื่องยนต์นะครับ หมุนได้เลย อันนี้คือช่างติดตั้งของผม ขึ้นไปขึ้นไปนั่งเลยครับ รถไม่ได้ติดเครื่องนะครับ ดูล้อนะครับ หมุนเลยครับ หมุนเลย มือเดียวก็เลี้ยวได้นะครับ
Hei sayangku,
เอานิ้วเดียวได้ไหมครับ
hari ini aku cantik,
นิ้วเดียวนะครับ
cantik bagai bidadari,
นิ้วเดียวควงสบายนะครับ
bidadari di hatimu. Hei sayangku, perlakukanlah diriku
ครับ ท่านใดสนใจอยากจะติดตั้งหรืออยากจะรับไปเป็นเจ้าของนะครับ
seperti seorang ratu.
ติดต่อมาได้เลยนะครับ
Ku ingin dimanja kamu.
Facebook ปริทัศน์ อู่เงินนะ ครับศูนย์
Emang lagi manja,
แปด หกแปด สอง เก้า แปดเจ็ด
lagi pengen dimanja,
หนึ่ง เก้านะครับ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
pengen berduaan.